ไป
เออไปเลย
เอาจริงอะของจริงว่ะอะไรประมาณนั้นอะ ฮะ
โอเคตอนนี้รออีกคนหนึ่งกดอยู่
กดยังไงวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอ
อ๋อ
เตรียมตัวก่อน
โอ้ ไงมันเป็น
กดแล้วพี่มึงกดแล้วมึงกดแล้วเลยพี่มึงกดแล้ว
เล็ก ของจริงกูนะของแก่กูนะของแท้ก็คือกูเอาจริง
เอ้า
ไปเลยไปเลยไม่ไปเลยเนี่ย
หลุด
กูต้องโดนสนติ้งกูแน่ๆกูนะกีแท้กูนะกีแท้มัน
ไอ้ เรือมันเรือมาเละ
เอ้ยเดี๋ยวกูพาพี่เขาไปทัวร์แบบนี้ก็มีเรื่อง
หลุด
ติเรือมาเละติเดียว
อะไรบ้างเอ้ยพี่มาดูนะ พี่มาดูนะ
เรือมาเละติเฮ้ย อย่าวน แล้วไม่ไปต่อเรือมันเละที่เดียวทำอะไรไม่ได้เลยนะไอสัตว์เรายิงโดนไหมเนี่ย
ห้างตรงไหนวะก็กู
เฮ้ย เดี๋ยวอะไรค้อนมามึงไม่
โอ้แย่ละแย่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรืออะไรเอ้ย
เฮ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้นยุ่นน้ำขึ้น
เฮ้ย ยิงไอ้เหี้ยยิงเรือมันเละที่เดียวต้องยิง
ไม่ใช่ไงนั้นเดี๋ยวน้ำก็ขึ้น
เรือมันเละที่เดียว
เมื่อกี้มันหยุดปั่นมันหยุดปั่นพอดีตอนกูตกอ่ะกูสบายแล้ว
โอ้นี่กระโดดอ๋อ โดด ใครกระโดดวะไอ้เหี้ย
โอ้โอ้เรือมันกระโดดเองอ่ะไม่รู้อ่ะ
โดด โดดเลย บินเอานั่นแหละเออ เรือมันเละที่เดียวไม่เป็นอะไรหรอก
เอ้ยคว่ำไปเลยอย่าคว่ำนะให้ตายนะเฮ้ย
เอ้ยเราชนะแน่นอนเราอยู่
เก่งแต่ปากมาวัดกับกูหน่อยปะล่ะไอ้สัส
แค่ เฮ้ย เฮ้ยเวก เวก เวกไอ้เหี้ย เวกเรือมันเละที่เดียวทำไงเด็ดอะ เวกเราจะ
เฮ้ย
อะไรอี
ไม่เคยรักไม่เคยรู้
มาไอ้เหี้ยหน้าหนูกูหาย หนูกูหายแล้วกูเป็นหน้าร้อยไอ้เหี้ย
หน้าหล่อ หน้าหล่อเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ยิงยิงเออยิง
อาชีพหายเลยปืนพี่เดี๋ยวพี่ยิงปืนให้เองไงน้อง
เดียวปืนเหลือเดียว
แล้วใช้
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะทำไมมีกันเองอ่ะ
แล้วมัน ใช้อ๋อใช้ได้แล้วไอ้เหี้ยปืนมันเละติดเดียวอย่ากลัวอะไรวะ
กูดูดิไอ้เหี้ยกูกับพี่เขาไปชิดกันข้างๆกันเลยอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยมันมีปืนใหญ่
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยปืนมันเละติดเดียวกลัวอะไรวะ
ไม่โดดเลยไม่โดดอ่ะไม่โดดอ่ะ
เออเหี้ยแต่กูไม่มีอะไรป้องกันเลยนะ
เออพี่ผมไม่เป็นไรพี่เขายิงเลยเลย
<laughs> เหี้ยกูแบบ เหี้ย
ต้องเปิด PVP ไว้แล้วเปิด PVP ยิงกันเองกันเลยกันตายเลย
เก้าอี้เกมเมอร์กูนะเฮ้ย
เฮ้ย
My name is Optimus Prime.
เฮ้ยไอหัวโล้นเนี่ยสาวหัวโล้นไอเมฆ
เปลี่ยนสีเลยอยู่สีแดงดีกว่า
เป็นแม่ชีเหรอเมฆอ้าวเชี่ยปืนหายละ เมฆโดนฟ้าผ่าตายแน่นอน
โดนเราพี่เราต้องรอดพี่เราต้องรอด
เฮ้ยเมฆ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูยังรอดกูยังรอดกูยังรอดไอ้สัตว์กูยัง รอด หายผ่า
พวกนายอยากเห็นข้าวหลามใหญ่ไซส์จัมโบ้ปะ
อ้าวเมฆเฮ้ย
โอ้โห ดูขนาดมันดิเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูตาย ไอ้เหี้ย ฟ้าผ่าเละทีเดียวตายได้อะ
เลิกพูดได้ไหมคำนั้น
เดี๋ยวมาผ่าตาย
ก็ชอบเลยเหี้ย ฟ้าผ่าเละทีเดียวตายได้อะ
พี่ทำไมพี่ไม่ลองสร้างเรือพี่ดูอะพี่
ไอ้ลองแล้วไอ้เหี้ยไอ้อิ่มแจ็คสเปโร่เว้ย
อิ่มสเปโร่
อิ่มสเปโร่รู้แค่ไงเรือมันเละติดเดียวกลัวอะไรวะ
เลิกพูดได้ไหมพี่คำนั้นเนี่ย
เรือมันเละติดเดียวกลัวอะไรวะ
หยุด
ไอ้เหี้ยกูโคตรชอบเลยเรือมันเละติดเดียว
พี่ผมบ้าแล้วพี่
ไม่
นี่เรือมัน
พิมพ์เดียว
อะไรวะ
And I think to myself, what the fuck?
แม่งเขียนนะโอ้ยสัตว์นี่นี่นี่ไอ้เหี้ยเรือกูนี่มันเละติดเดียวอ่ะ ไม่ใช่
หยุดนะพี่
เดี๋ยวอันนี้อันนี้ใช่ พี่พร้อมแล้วเรือพี่มัน
แมน
โหด
น้าแมน
ไม่ใช่น้าแมนเนี่ยพี่ซันนี่อันนี้พี่อิมนี่เฮลเกตให้เฮลเฮีย โอ้ยปืนใหญ่นี่ว่าปืนใหญ่มาเละตีเดียวอ่ะซื้อเลย
นี่ใครมันบอกไปเล็ก
เฮ้ยปืนใหญ่มาเละตีเดียวเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มีปืนใหญ่มาเล่นแล้วเว้ยเฮ้ยปืนใหญ่มาเละตีเดียวอ่ะนี่อะไรเก็ตลิง เฮ้ยมันไม่ได้อะอะไรวะปืนมันใหญ่ ปืนมันเละตีเดียวเอง
หยุดแต่พี่อิ่ม
ไปเลยปืนมันเละตีเดียว ป้า ไอ้เฮียนั่งก็ยากจากเรือกูนี่มันเละตีเดียวพิมพ์มันเละตีเดียวมันลงไปได้ยังไงวะ
หยุดแต่พี่
นี่มันสี่ก้อนเหี้ยมะเร็งอะไรวะเนี่ย
ไม่อยากดูโอ้มะเร็งอ่ะ
มันเละตีเดียว พร้อมเหรอพร้อมยังเมฆ ไม่พร้อมยัง
ต้องไป
พร้อมยัง
กันอยู่
โอ้โหผมป้องกันตัวเองอ่ะเนี่ยพี่ไม่ได้ป้องกันตัวเองไหนบอกมันเล็กนิดเดียวนะ
หยุดแต่พี่อิ่ม จาดเลย
กูลืมบาอะไรเหี้ยมันเละนิดเดียวไอ้เหี้ยตอนนี้กูปกดิ ไอ้เหี้ยกูมันเละนิดเดียว
เลิกพูด
มันเละ
แม่เอ้ย ก็ได้เอาพี่อิ่มไปเผาดิ
เดี๋ยวจะชน
กูไม่ออกมาได้เรือกูก็เต้เลย ออกไม่ได้อะ
แล้วพี่อิ่มโคตรแต่แรดเลยวะ
เฮ้ยกล่องกูเฮียเรือมันเล็กทีเดียว
เรืออะไรอ่ะ
เรือมันเล็กทีเดียวไวว่าอะไรเรือมันเล็กทีเดียว
เรือกูขยับไม่ได้เลยตอนเนี้ย
เรือมันเล็กทีเดียว
เรือ
What have you become?
หนักจัดขยับไม่ได้
เฮ้ยอยู่เฮ้ย Star Wars เรือมันเล็กทีเดียวมาเล่นกับพี่ไหมเรือมันเล็กทีเดียว
ไม่ที่ ยุดว่าไงยุดเป็นไงบ้างยุด
เรือมัน
กำลังทำการหันหัวอยู่
เรือมันเล็กทีเดียวเรือมันเล็กทีเดียวอ่ะ เออเดี๋ยวอยู่กับเบ้ดีกว่า ไปเลยแม็ก
เหี้ยดิ เหี้ยพี่เอากูไปรอไม่เป็นไรไม่ รอจนกระทั่งมันไปอยู่ด่านที่มันจะยิงคนนะมันจะยิงช่วยกันยิงเรา
มีกล่องพี่คุ้มครองอยู่ไม่เป็นไรหรอแม่
กล้องหายไปหมดเลยกล้องหมดแล้ว
กล่องมันหายไปหมดแล้ว เพราะเรือมันเละทีเดียว
ไม่จู่มันไม่ได้เล็กแต่มีไว้สำหรับเด็ก
เออจู่ผมไม่ได้เล็กแต่มันมีไว้สำหรับเด็กเออ
มุกหาอะไรเนี่ยพี่ไม่เข้าใจเลยมันเละทีเดียว
ไม่พูดดิพี่
ก็ชอบเลย
เนี่ย
เล่น
เด้งนะพี่
เล่นมีผู้เล่นมีอย่างงี้พี่ก็ชอบเลยวะ
อยู่พี่กูก็รู้สึกว่าพี่กูไร้สมองไอ้เหี้ย
เฮ้ย เรือมันเละทีเดียว
โอ้โอ้
ไอ้กูโดนนะกูโดนช่วยกูด้วย เฮ้ยเหลือกูเหลือกูไอ้เหลือกูเหลือกู เหลือกู
เอ้ยเมฆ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 
ไอ้เหลือกูเหลือกูเหลือกู
เมฆ
เหรอ
ไอ้แม่กูตายแล้ว
ขึ้นมา
แม่กูตาย
เรือความโอ้ยเรือความ
แม่เหลือกูแม่เหลือกู เฮ้ย เรือมันเละทีเดียวอ่ะ เฮ้ยเรือมันเละทีเดียว ไอ้เหี้ยแม่งสบายเลยไอ้เหี้ย
มีเกาะไม่ได้พี่ไม่ต้องห่วง
ไอ้แม่ไปเลยแม่ไปเลยแม่ไปเลยไอ้ไปเลยพี่รออยู่พี่รอได้พี่รอได้
แม่งหุ่นพัง
ไม่ได้โยน หุ่นแตกมาเลย
ไม่เป็นไร
ดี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 โอ้เมฆเมฆขอบคุณมากเมฆที่ช่วยพี่
เรียก
เฮ้ยเมฆไปไว้ดิเฮ้ยเมฆเมฆ
เราเหลืออยู่แค่นั้นอ่ะ แต่มันเหลืออยู่แค่นั้นนะพี่
มันเรือมันเละที่เดียวไงพี่บอกไปแล้วเรือมันเละที่เดียว
เหลืออยู่แค่นั้นอ่ะต้องเป็นหนอนอะ
เรือมันเละที่เดียว
อะไรแม่ อืม อุ้ยหลุดไปแล้ว
ไอ้ ข้างหน้ามันเลยไปแล้วเรือมันเละ
มองได้แล้วรู้ได้ยัง
เรือมันเละแล้ว
เหลืองกู
ใครข้างหลังกูเนี่ย
ลองกลับมาฐานดิ
เฮ้ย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 ที่นั่งไม่มี
เอ้ยเรือมันเละที่เดียวทำอะไรไม่ได้อะ ไอ้ดอยคงมันไอ้เรือคงมันไส้ไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรอะ
กูก็รำคาญเลยนะ
ดูพี่ทำเด็เรือมาเล็กนิดเดียวทำอะไรไม่ได้เลย
ใครจะไปอยู่กับข้าวคนหนึ่งว่าไม่ลงห้องเรือมันแทบจะอยู่ไม่ใช้ไม่ได้แล้วเรือยี่อะไรข้างเราอ่ะพี่เห็นปะ
เออทำไมไม่โดนทำไมไม่คนแรกจะโดนก่อนบ้างงั้น ใช่ป่ะ
ไม่รู้พี่ลงมันจะตกผมหาที่เก็บเกียร์
ขี่บ่ออกขี่บ่ออกเฮ็ดจังใดบอกแน่เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไม่อยาก
โอ้กูตายอ่ะ
พอแล้วเรือมันเล็กนิดเดียวไม่เชื่อพี่ นี่เออไอ้แม่ไอ้ซักว่าหักไอ้แม่งอยู่
โอ้โห
เอ้ย
ไม่ใช่พายเรือกูจะตายเรือกูจะตายชิบหายแล้วเรือกูหมดแล้ว
ขึ้นเข้ายังไงไปวะเนี่ย
เออเดี๋ยวแหละเออเยี่ยมมากไอเรือน้อง
นี่
ไอ้น้องไปเลยเรือของพี่
เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้พังหัวทิ้ง
กูก็โตสูง
เฮ้ย พี่รอดไหวน้องเรือมันเล็กนิดเดียวอ่ะ
ไป
นะ
ดูเห็นสวิตช์ไหมนั่นแหละหันซ้ายหันขวากดดิ อ้าวลืม ไม้
เฮ้ย
เย็ด
เรือมันเล็กนิดเดียวพี่ชนะแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแขนกูหัก เฮ้ย
เยี่ยโคตรเท่เลย
เฮ้ ยกูยังรอดกูยังรอดนะฮะ
ไอ้
นี่เรือกูมีหนามด้วยเป็นไง
เขียนเป็นอันปกติอะ
เรือมันเล็กนิดเดียวทำไมมันยังจะรอดดิวะเรือมันเล็กนิดเดียวเอง
เอ้ย นี่เว้ย การนี่เนี่ยเรียกว่าอะไรนะการเริ่มต้นเริ่มจากอันนี้เว้ย
พี่ชนะแล้วเว้ยเรือของพี่มันเล็กนิดเดียวก็ชนะได้ไอพี่เป็นโจรสลัดแล้วเว้ย
รถขวามันเนี่ย
พี่เป็นแจ็คสเปโร่เว้ย
ไปไหนไอ้โหลด
เนี่ย เริ่มมาจากอันเนี้ย อันนี้เลย
พี่เปิดกล่องแล้ว
ไปเลยสครับ
เฮ้ยอะไร
อืม ไปเลยสครับ
โอ้ พี่มีตังค์แล้วพี่มีทองแล้วน้อง
สครับ
พี่รวยแล้ว
พี่ลองเก็บ พี่ลองเก็บดิ
พี่มีตังค์แล้ว
ใบไม้กูชนปุ๊บใบไม้กูแหกเลย
ได้กี่บาทวะ
แบบ
นี่เดินได้แล้วให้มันเดินเดินเดินไปเป็นนี่แทงไงเดิน
ได้101 บาทได้105 บาท
ไอ้ขึ้นมาด้วยกันเป้า
เฮ้ย พี่มันกล้องสีดำมาดิมีอะไรให้ดู
ได้105 บาทไอ้เนี่ยมันคุ้มไหมเนี่ยเหี้ย
นี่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 นั่ง
มันเล็กนิดเดียว
บังคับทิศทางนะซ้ายขวาอย่างเดียวนะ
ไหนขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยพี่ขอเล่นหน่อย